สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสมควรงามตรง อายุ ห้าสิบหก ปี ฉันปวดเข่าทั้งสองข้าง ปวดมา ห้าหก ปี ฉีดยา กินยาก็ไม่หาย นวดก็ไม่หาย เดินก็เจ็บ ลุกก็เจ็บ เข้าห้องน้ำก็แสนจะลำบาก พี่สาวแนะนำให้มารักษาที่อาจารย์ณัฐพล อาจารย์แนะนำว่าให้ผ่าทั้งสองข้าง ได้รับการผ่าตัดเข่าเทียมทั้งสองข้างพร้อมกัน เมื่อเดือนสิงหาคม พศหกสาม วันที่สองหลังผ่าตัด คุณหมอให้ออกเดิน ก็เดินได้ ปัจจุบันหลังการผ่าตัด แปด เดือน เดินได้คล่อง ไม่เจ็บไม่ปวด สบายมาก ขัดสมาธิได้พับเพียบได้ ทำงานได้ อยากฝากคนที่หัวเข่าเสื่อมเนี่ยให้มารักษากับหมอคุณหมอณัฐพลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ผ่าตัดได้ดีมาก เพราะว่าฉันประสบความสำเร็จจากคุณหมอแล้ว เหมือนได้ชีวิตใหม่ของเรามาเลย มีแต่คนชมว่าสบายแล้ว ก่อนผ่าตัดเดินเจ็บโอยโอย หลังผ่าตัดเดินเงียบเลย สบายมากเลย ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ